ดูรถผม ใช่ จะเอาใส่คันนี้มาหมดเลย
Yeah, if you see him running round, he ain't gonna let you down tonight. Found ground in a
ตั้งเสร็จอีกคันนะครับคันนี้เป็นรีโว่
with the sound
หัวเดี่ยว 4x4 ครับปี 2022
Right all the time,
จบหล่อๆอีกคันครับมาส่งมอบลูกค้าถึงมือเลยฮะ
the noise of the
อันนี้เป็นสเต็ปยกหน้า 8 นิ้วหลัง 6 นิ้วนะครับ เป็นชุดยกของเคการกลึงนะครับ
Always understated, alright.
โช้คเป็นโช้คโปรเฟนเดอร์ซัพแทง ปรับ8ระดับครับปีกนกโยก หล่อมากครับคันนี้ แม็กเป็น ขอบ 16 กว้าง 10 นิ้วออฟเซ็ต 44 นะครับ ออฟเซ็ตลบ44ยางเป็นยางตอนนี้ทีคอปบ้า 37 คูณ 13.5 R 16 นะฮะ
I was there, bro, took me to my
หล่อมากครับคันนี้ป้ายแดงเลย
Down. Budapest was the best in the club, didn't rest, staying up all night. Rock out from scene to scene.
ค้าบอกขอล้นๆ
I find
ชอบล้อล้นๆครับจัดล้นๆให้
Then I see him never overrated,
รถถูกใจจ่าครับแบบนี้จ่าลูกบากเลย
He said, we said, listen, I tell you how I feel about it. Nothing.
พี่ตูนขับเข้ามาหันหน้าใส่กันตรงนี้เลย
Didn't want a big brother, he's a
สนใจแนวนี้สอบถามได้ครับ
He said, we said, listen and I tell you how I feel about it.
นี่ก็อีกคันครับผม
Nothing missing, nothing missing. Didn't
หล่อแพ็คคู่
brother, he's a
ผลงานจากทางร้านเราฮะ
A
ผลงานจากทางร้านครับ คันนี้ของพี่ตูน คันนี้เป็นยก 8 นิ้วเหมือนกันครับ เป็นสเต็ปยก 8 นิ้วเหมือนกัน เป็น 4x4 ยก 8 นิ้ว หน้า 8 นิ้ว หลัง 6 นิ้วครับ แต่ตัวนี้เป็นใช้เป็นยาง 38 จะใหญ่กว่า เป็นยาง 38 ครับ กว้าง 13.5 ของพี่ตูนนะออฟแม็กออฟเซ็ตน่าจะลบ40เอาพี่ตูนแกะคิ้วออกมาแกะคิ้วออกแล้วเหรอ
เหมือนกันเลยไหมตัวนี้
เออชอบล้นๆครับชอบล้นๆนี่ถูกใจจ่านะไม่ถูกใจเจ้าของรถ จ่ารูปปากเลยแบบนี้
แต่ก็เจอด่านก็ไม่เรียกนะ
<laughs> หล่อจริงๆ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันครับ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกัน แต่ต้องแต่งซุ้มนะบอกก่อนครับถ้าเกิดอยากจะใส่ล้อโตๆนี้ต้องแต่งซุ้มเนี่ยฮะแต่งซุ้มแบบนี้ เราจะแต่งซุ้มให้เนียนๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือแต่งซุ้ม ให้เนียนๆเลยฮะ แบบนี้ ครับ ไม่งั้นติดครับ นี่ช่วงล่างประมาณนี้ เป็นชุดยกของพี่เคนะครับการันตีการใช้งานนะครับเพราะว่าลูกค้าการันตีมาแล้ว อันนี้คือ ถูกใจครับถูกใจลูกค้า ก็เอามาทำเพิ่ม ครับ ถ้าไม่จบลูกค้าไม่มาทำต่อแน่นอน โอเค สายลุยฮะสายลุยชุดนี้เป็นสายลุยครับ สองคันนี้แต่งจากร้านเราทั้งหมดนะครับ ทุกชิ้นสน็อคเกิล โชว์ไฟหน่อย สุดยอด ถ้าถูกใจฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับพี่ รถเจ้าสำนักว่าจะเอามาถ่ายทำคลิปด้วย มาไม่ได้พังกลางทาง <laughs> โอเค ถ้าถูกใจฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ จากสำนัก NN Shop Off-road 4x4 นะฮะ ปราจีนบุรี
ขอสักภาพก่อน